ผมจะเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยนะฮะจากการแบ่งผมก่อนนะครับ คือเราเอาลักษณะของกึ่งกลางคิ้วนะฮะเป็นหลักนะครับ มาจนถึงกึ่งกลางศีรษะนะครับ แล้วก็แบ่งผมเป็นลักษณะคือสองส่วนนะครับ ส่วนซ้ายซีกหนึ่งนะครับ หลังจากเราแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้คลิปเนี่ยหนีบไว้ คือไม่ให้ลักษณะคือให้มันมายุ่งกับผม ผมของด้านหลังนะครับเอาส่วนด้านฝาอีกซีกหนึ่งนะครับ แต่ลักษณะแสกลักษณะคล้ายๆกันทำลักษณะนี้คือสองข้างเหมือนกันนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ แบ่งให้ดีครับ หลังจากที่ผมแบ่งของส่วนหน้านี้เสร็จแล้วนะครับครับ ก็มาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ฮะด้านหลังมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ เราต้องการให้เส้นผมนี่คือโปร่ง โปร่งคือหมายว่าให้ดูพอง เราควรจะต้องยี แต่ยีในที่นี้หมายความว่าผมจะแบ่งผมทีละช่อ แล้วผมจะเน้นแค่โคนแค่นั้นนะครับ การเน้นแค่โคนเอง ข้อสำคัญการยีผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกดถึงขนาด เขาเรียกมิดของหวีนะฮะ พยายามใช้ร่องหรือใช้ลายของเส้นผมที่ที่ทีหวีเขาเนี่ยเป็นล็อกอยู่แล้ว เราควรจะต้องทำให้อยู่แอเรียขนาดนี้พอนะครับ การยีก็เหมือนกับการที่คนเราขึ้นบันได เรารับตั้งแต่หนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปดขั้นเก้าขั้น ด้านบนนี่พยายามให้ดูให้ soft คือให้เบาที่สุดก่อนนะฮะไม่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 จำเป็นต้องยีถึงขนาดถึงถึงปลายผมนะครับนะฮะทำไต่ทีละชั้นทีละชั้นนะครับทีไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมเหมือนกับเราขึ้นบันไดนะฮะทีละชั้นทีละชั้น ข้อสำคัญพยายามอย่าให้เขาห่างกันคำว่าที่นี้คือห่างหมายว่าอย่าให้ตรงนู้นก็จุกตรงนี้ก็จุกพอเราหวีปั๊บมันจะกลายเป็นหลุม เราต้องการที่ว่าเขาเรียกให้ผมมันกลมกลืนกันและให้ต่อช่วงกัน เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้เวลาเราหวีเนี่ยผมมันเหมือนจะดูกลมกลืนกันออกมาให้ให้หมดเลยนะฮะยีแต่ละชั้นนะครับพยายามยกขึ้นนะฮะยกขึ้นหน่อยนะครับแต่ละ section แต่ละช่อคนนี้พยายามให้มาดูกลมกลืนกันนะฮะพอเราไล่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ก็ต้องสองเราทำลักษณะคล้ายๆแบบสับหว่างสับหว่างหมายว่าทีละชั้นสับไปไฟไปไฟมา ก็เหมือนกับเราเกล้าผม เหมือนกับเราม้วนโล เหมือนกับเราใช้ใช้รอนของ permanent ที่เราดัดผมเนี่ยทำให้มันต่อช่วงกันคือลักษณะคือให้ผมมันต่อแล้วช่วงและของของของลายของเส้นผมของแนวของเส้นผม ให้มันกลืนกันให้เกาะกันนะฮะเห็นไหมครับ จากด้านท้ายทอยหรือด้านหลังเนี่ยผมพยายามยกขึ้นนะฮะ การยีผมที่ยกขึ้นเพราะเราต้องการให้เส้นผมมันโปร่ง หรือให้มันพองให้มันโป่งให้มารับกับผมช่วงหน้านะครับ ที่เราเสร็จแล้วเห็นไหมครับนะฮะ ลายของเส้นผม เราแค่เอานิ้วหรือเอามือ แล้วเขาเรียก finger ค่อยๆเกาเบาๆแค่นั้นเอง ลายของเส้นผมหรือแนวของเส้นผมเนี่ยมันก็จะออกมาดูโปร่งหรือให้มาพองตามที่เราต้องการเห็นไหมฮะเพราะอะไรไหมเพราะปลายผมนี่เราไม่ได้เน้น แต่เราเน้นแค่โคนแค่นั้นเองพอเราเน้นแค่โคนเนี่ยความพองของเส้นผม มันก็จะโป่ง มันจะต้องโก่งขึ้นมาตามตามความที่เราต้องการ ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับหวีเรียบได้ที่แล้วครับ ผมพยายามใช้นิ้วมือนี่ครับ กดขึ้นมากดขึ้นมา พอกดเสร็จ ผมจะใช้คลิปนะครับ คือปากเป็ด ตัวยาวเนี่ย ล็อกไว้ก่อน นะฮะ fix ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้คือต้องการว่าเราต้องการรูปทรงออกมาตรงนี้ นะฮะผมก็ใช้ตัวปากเป็ดยาวนี้ล็อกตรงนี้ไว้ก่อน ครับ พอล็อกตัวหนึ่งเสร็จครับ ตัวที่สอง สวนขึ้นมาเพราะเราต้องการให้ตรงนี้มันเขาเรียกว่าให้มันโปร่งหรือมันพองขึ้นนะครับผมก็ส่วนนี้ขึ้นมา เห็นไหมถ้าเรายีได้ที่เราหวีได้ที่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้หางหวีเนี่ยดันหรือยกขึ้นมาได้เลยตามที่เราเขาเรียกว่าจินตนาการตามที่เราต้องการใช่ไหมฮะตามที่เราต้องการเลยต้องการพองขนาดไหนต้องการเรียบขนาดไหนฮะมีความความสวยงามสูงขนาดไหนแต่ข้อสำคัญก็ต้องขึ้นอยู่กับรูปหน้าลูกค้าถ้าลูกค้าเนี่ยคือใบหน้าเขาก็เรียกว่าช่วงสั้นเนี่ยเราควรพยายามดึงของผมส่วนบนให้สูงนอกจาก นอกจากลูกนะลูกค้าใบหน้าเขาเขาสูงยาวอยู่แล้วพยายามกดผมให้ดูให้ต่ำแต่นี่น้องคนนี้ผมดูแล้วรูปศีรษะหรือรูปหน้าเขาเนี่ยคือคือลักษณะคือคือลักษณะคือต่ำผมถึงพยายามยกผมด้านหลังให้สูง เหมือนกับเราดึงหวียกผมให้เขาดูให้ให้ซอฟหรือให้ให้มีความ ครับหลังจากผมทำด้านซ้ายเสร็จแล้วนะนี่ผมก็มาพลิกหรือมาทำด้านด้านขวาให้ดูนะครับข้อสำคัญนี่ผมต้องการที่จะเขาเรียกว่าเน้นหรือให้มีความโหนกทุยครับศีรษะศีรษะของลูกค้านะครับนะพยายามใช้หวีและเกาให้เบาๆนะครับ พอหวีแผ่วเบาๆเสร็จเราใช้หางหวีแล้วนะครับ เห็นไหมฮะใช้ปลายหางหวีนะครับ ใช้ปลายหางหวีเราค่อยๆช้อนแล้วม้วนเข้ามา ครับม้วนเข้ามา ม้วนช่อเข้ามา ครับพอม้วนช่อเข้ามาเราก็ใช้ใช้เขาเรียกกิ๊บดำหรือปักเป็ดหรือกิ๊บดำเนี่ยแทงย้อนขึ้นมาให้มันมันก็ฟลิกล็อกไปเลยล็อกตรงนี้ให้อยู่ ครับฟิกล็อกตรงนี้ไปเลยให้ให้อยู่ตามตามที่ที่เราต้องการของรูปทรงสเปรย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะฮะ การเกล้าผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลูกค้าคนนี้หรือน้องคนนี้คือเราไม่ได้มีการม้วนอบไว้เราแค่สระแล้วแค่โบดายแค่นั้นเองเราถึงไม่ได้ใส่ setting อะไรให้มันมากไปผมลูกค้าก็เลยก็เรียกว่าเราฟุหรือไม่ได้เกาะกันอยู่คือเราตอนนี้เราก็ต้องใช้สเปรย์ช่วยเพื่อให้เส้นผมเขาเกาะหรือให้เขาอยู่ตัวนะครับ นะโปรยนะฮะโปรยให้มันเบาๆ พิ้วๆให้มันกระจายไปทั่วนะครับให้อยู่ตามที่เราการมือเราแผ่วเบาให้นะฮะ ตรงไหนมันแฟบไปนั่นไปเราก็พยายามกดนะครับ กดแล้วก็ดึงพยายาม โน้มขึ้นมานะครับ ให้อยู่ลักษณะพองให้ดูมีความสวยงามซอของของเส้นผมอันนี้ผมจะมามาเริ่มซี่ของของด้านเขาเรียกว่าด้านของท้ายทอยอีกส่วนหนึ่งนะครับหวีของด้านในให้เรียบก่อน นะครับหวีของด้านในให้เรียบพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้สเปรย์นะครับโปรยเข้ามาโคนผม มือตรงนี้เราต้องเบามากนะครับค่อยๆแผ่วเบาๆ หางหวีนะครับค่อยๆช้อนมา กดปลายผมนะครับคลิปนะครับ อ้าให้ดีแล้วแทงย้อนไปด้านหลัง ตรงไหนแฟบไปเราก็ค่อยๆ เขี่ยออกมานะครับ นะสเปรย์เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนิดนึง อย่างที่เราบอกเพราะเส้นผมเขาฟุเขาเบา นะครับเราก็ต้องใช้พวกสเปรย์ setting ตัวนี้มันบางบางครั้งมันก็มีความจำเป็นที่เราต้องใส่ คือให้ผมเกาะตัวให้อยู่ตัวแล้วให้เรียบนิดนึงครับหลังจากเส้นผมที่เหลือนะฮะผมก็อาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรประดิษฐ์ประดอยทำเป็นก้นหอยให้มันมีความสวยงามให้เป็น soft เท่ากับเขาเขาเรียกว่าให้เข้ากับรูปทรงของของเส้นผมนะครับ นะฮะตรงนี้เราอาจจะใช้เขาเรียกว่าลูกเล่นอะไรบางอย่างที่มาเขาเรียกดัดแปลงหรือมาพลิกแพลงเพิ่มความสวยงามหรือความเก๋ของรูปทรงนะครับ มือของช่างการเกล้าผมนี่ เขาเรียกว่าต้องเป็นเหมือนกับจิตรกรน่ะมือต้องเบามากค่อยๆแตะภูกันให้มันดูความซอฟต์ให้มันมีความผิวให้ดูธรรมชาติให้มากที่สุดเลยนะฮะ โอเคนะครับซ้ายแล้วขวาพลิกมานะครับแล้วตอนนี้ผมก็จะเริ่มมาต่อเขาเรียกว่าต่อหรือทำผมของโซนของช่วงหน้าครับหลังจากเราทำของส่วนด้านหลังเสร็จแล้วนี่ผมก็มาเพิ่มด้านหน้านะครับให้มีสีสันให้มีความกลมกลืนกันให้เข้ากับรูปลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของทรงผมสไตล์ฟรีสไตล์สมัยใหม่ทรงนี้ก็ยิ่งที่บอกว่าอาจจะใช้กับเจ้าสาวก็ได้นะฮะจะใช้กับเป็นผมเกล้าราตรีงานกลางคืนก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการแต่ข้อสำคัญอย่างที่บอกว่าผมน้องเขาเนี่ยคือเส้นผมเบาผมถึงต้องใช้ยีช่วยเพื่อต้องการให้ผมมันโก่งและพองขึ้นนะฮะการยีลักษณะที่ที่ผมยีก็ผมพยายามจะเน้นเฉพาะแค่โคนแค่นั้นเองการยีแค่โคนเพื่อเราไม่ต้องการให้เส้นผมคือปลายผมมันมันชี้หรือมันหักผมจะยีแค่เฉพาะแค่โคนแค่นั้นเอง นะ ครับค่อยๆยีนะครับยีทีละชั้นมันเหมือนกับเราต่อเนื่องกันอย่างที่ผมนับเหมือนกับเราขึ้นบันไดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับแต่ละช่อแต่ละช่วงเนี่ยพยายามผมให้เขาเรียกว่าให้กลมกลืนและให้ต่อช่วงกันถ้าเราต้องการที่จะเขาเรียกว่าให้ดูความซอฟต์หรือให้มีความลายของเส้นผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกพับหรือเกล้าให้หมดเสมอไปอาจจะเหลือบางส่วนอาจจะเป็นลายให้มีเขาเรียกให้มีความผิวของเส้นผมหรือมีความสวยงามหรือมีความอ่อนหวานของเส้นผมอยู่บ้างก็ได้หลังจากที่ผมยีเสร็จแล้วผมก็จะใช้ปลายของหวีนะครับค่อยๆยกขึ้นใช้ความแผ่วและความเบาของเส้นผมเนี่ยให้มันเขาเรียกให้มันน้อยมากที่สุดเลยพยายามจะไม่กด จะพยายามไม่กดถึงโคนผมเพราะเราถ้าเราไปกดโคนผมหรือไปหวีแรงๆปั๊บไอ้โคนผมที่เรา ยีไว้เนี่ยมันก็จะหลุดออกไปนะฮะใช้ความผิวนะฮะเบาๆให้มากที่สุดเลยค่อยๆเกาให้เบามากที่สุดเลย หลังจากเสร็จแล้วนะเราก็มาคัดอีกทีแบ่งอีกทีของครึ่งกลางเขาเรียกว่าของเขาเรียกหลังหลังคิ้วก็ได้หรือกึ่งกลางคิ้วก็ได้คัดอีกทีคือคือเหมือนกับเราแบ่งว่าแบ่งแสกว่างั้นเถอะ ครับ แบ่งแตกแต่ช่วงนี้ออกมานะครับยกขึ้นมานิดนึงนะฮะ เพราะเราการที่เรายกอย่างที่บอกเราต้องการให้ผมมันพองหรือมันโก่งขึ้นนะครับแล้วก็หวีแผ่วให้เบานะฮะพยายามเกาเฉพาะแค่โคนมันแค่นั้นเองปลายพยายามเป่าปล่อยไว้ ครับเราก็ค่อยหวีใช้ความอ่อนนุ่มของ ของการทำงานของเรานะครับเอามือช้อนไว้ด้านในนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พับตรงนี้ขึ้นมาอ่า ครับเห็นไหมฮะเรายกตรงนี้ขึ้นมาก่อน เราก็เอากิ๊บติดและเนาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับส่วนด้านหน้าที่เราเสร็จแล้วนี่เราก็มายกของด้านข้างขึ้นพยายาม ยีแล้วพยายามยกผมขึ้นมาคือให้มันโป่งหรือให้มันรองรับกับผมส่วนหน้านะครับ ใช้สเปรย์โบรท่านิดนึงคือให้มันเขาเรียกว่าให้เกาะแล้วก็ให้ซอฟอยู่นะฮะแล้วยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ดันนิดนึงเพื่อต้องการให้มันโป่งให้มารองรับกับผมส่วนหน้านะครับ กิ๊บเวลาติดเหมือนกันนะฮะพยายามแทงย้อนออกมา ครับ เห็นไหมครับแทงย้อนขึ้นมา ให้ผมอยู่ตัวครับ ผมที่เหลือเราอาจจะทำเป็นลูกเล่นอะไรก็ได้เป็นหอยหรือเป็นหลอดเป็นอะไรก็ได้ให้เพื่อให้มองดูถึงความสวยงามของเส้นผมนะครับ ครับ ครับหลังจากเราทำอีก ซีกด้านซ้ายเสร็จแล้วนี้ผมก็จะขยับมาด้านขวานะครับผมก็ยีลักษณะเหมือนเดิมนะครับแบ่งผมชอบผมก่อนแล้วก็ยีเฉพาะโคนนะฮะยีเฉพาะโคนเห็นไหมครับพอเรายีเสร็จปั๊บนะครับ ค่อยๆเอาหวีเกาให้มันดูเบา เบาๆนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะเอาแค่นิดเดียวให้พออยู่ นะครับ เสร็จแล้วก็ยก ยกช่อของผม ตามที่เราต้องการ ครับ อ่าครับเห็นไหมฮะจากช่อที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยพับมาอีกทีหนึ่ง เอาหางของผมที่เหลืออีกทีหนึ่งย้อนมา แล้วก็ใช้คลิปนี่แทงย้อนไปนิดหนึ่ง ครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือปลายผมและหางผม อาจจะขอดหรือเป็นหอยไว้นิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มมาใส่เขาเรียกว่าริบบิ้นหรือลูกเล่นของด้านหลังนะครับ ยกขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้คลิปนะครับแทงย้อนไปนะฮะ คือให้ผมมันโกร่งให้มันพองตามเขาเรียกตามจินตนาการที่เราต้องการนะครับ ครับผมเริ่มเอาตัวลูกเล่นตัวใหม่มาแล้วฮะ สีเงินกับสีทองให้มาตัดกันนะครับคล้ายๆเขาเรียกว่ากลีบดอกไม้หรือความสวยของของใบไม้หรือดอกไม้เพิ่มความเก๋ของของรูปทรงมาใส่อีกทีนึงเห็นไหมฮะ เราจะให้เราจะได้มองถึงว่า หลังจากที่มันโดดมันเป็นริ้วเป็นช่อเป็นอะไรแล้วเราจะเหมือนว่าก็เป็นเกสรออกมาให้มีความซอฟต์หรือมันมีความผิวของเส้นผมมันมาอีกทีหนึ่งให้ดูเขาเรียกมีความ balance มีความกลมกลืนกันออกมา ว่ากึ่งกึ่งมงกุฎไทยนะสวยงามแบบสาวกุลสตรีไทยนะกึ่งกึ่งครับกุฎไทย นี่คือคือส่วนของด้านหลังเดี๋ยวนี้ผมเริ่มจะมาทำงานต่อของด้านหน้าอีกทีนึงนะครับนี่เราก็มาเริ่มของด้านหน้าให้มันมีความกลมกลืนกันนะฮะ ครับ ก็มาดูตกแต่งนิดหน่อยจากจากที่เราทำไว้แล้วนะฮะแล้วก็มาดูตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยตรงไหนเพิ่มความสวยงามไหมตรงไหนมันต่ำไปมันสูงไหมตรงไหนต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมแต่ตัวผมก็มาย้ำตรงนิดนึงคือให้มันพองตรงนี้ขึ้นมานิดนึง อืม ครับใช้หวีให้มันเบานิดนึงยกขึ้นมา เพิ่มความเก๋เพิ่มความสวยงามของรูปลักษณ์รูปทรงอีกนิดนึง อย่างอย่างอย่างที่ผมที่ทำอยู่นี่ก็คือการประดิษฐ์ของเส้นผมนะฮะ เส้นผมเนี่ยอาจจะมีลายมีตุ่มมีเลื่อมบ้างนะครับให้มองถึงความสวยงามและให้มาปกปิดบางส่วนที่เราทำไว้เนี่ยให้เขาเรียกดูให้ดู soft hair ให้มีถึงความผิวให้มีความสลวยให้ดูธรรมชาติให้มากที่สุดใช้อุปกรณ์นิดหน่อย ที่มาติดหรือมาบางตรงนี้ให้กับรูปทรงเห็นไหมอุปกรณ์ที่ผมใช้ เนี่ยเพิ่มสีสันเพิ่มความเงางามของรูปทรงของรูปลักษณ์ออกมาให้มันมีเขาเรียกกลิ่นอายของแฟชั่นหน่อย เราก็ต้องผสมผสานความความสมัยใหม่ตรงนี้เข้ากับรูปทรงผมเกล้าของเรา ครับ ครับอันนี้ก็เป็นการเกล้าของทางผลงานของโรงเรียนเสริมสวยเอกมงคลนะฮะเป็นการเกล้าผมราตรีในกึ่งของแฟชั่นนะครับจะใช้ในงานประยุกต์อาจจะเป็นงานราตรีกลางคืนก็ได้หรือจะเป็นเจ้าสาวก็ได้และอาจจะเพิ่มดอกไม้สีสันของรูปทรงออกมาก็ได้นะครับเราจัดอยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนเสริมสวยมงคลนะครับถ้าน้องหรือเพื่อนร่วมอาชีพสนใจวิชาชีพหรือสนใจอาชีพเสริมสวย ผมแนะนำเลยครับต้องโรงเรียนเสริมสวยเอกมงคลครับ
Don't walk away from me. Don't walk away from me.